อย่างที่เราทราบกันดีว่าเกม Clash of Clans จะทำการปรับสมดุลในอัปเดตกุมภาพันธ์ แก้วก็เลยหาสูตรที่จะเอามาเล่นแทนสูตรเจล่องหน ก็ได้ลองเล่นสูตรซูเปอร์แม่มด ผลลัพธ์ที่ได้ค่อนข้างน่าพอใจเลย เดี๋ยวแก้วจะตีชมกันนะครับ แล้วก็แนะนำว่าเล่นอย่างไรท่านที่ใช้ก็ตามนี้เลย เราจะเอาซูเปอร์แม่มดไป 3 ตัว แล้วก็ใช้นางฟ้า 5 ตัวนะครับเพราะเราจะเอาไปกับปู ก็จะเป็นปูวอล์กครับมีลูกไฟ หมายความว่าเราจะใช้น้ำยาล่องหน 3 ขวด และเพนไว2 ขวดนะครับเพื่อที่จะไปโจมตีอาวุธ หรือโจมตีปราสาทแคนกัน ก็จะเป็นปูวอล์กลูกไฟ และซูเปอร์แม่มดนั่นเอง เดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จัดฐานไว้ให้ในคำอธิบายนะครับสามารถกดที่ลิงก์เพื่อ save สูตรได้เลยนะครับทาง clan ครับแก้วได้ขอเป็นซูเปอร์ลูกกระจอก 4 ตัวนะครับซึ่งผู้ชมอาจจะเปลี่ยนเป็นเยติ 3 ตัว หรือเปลี่ยนเป็นซูเปอร์มังกร 1 ตัวก็ได้เลยนะครับในแม่ที่ใช้นะครับแก้วเลือกที่จะเอาบ้าพิษไปนะครับเพื่อที่จะโจมตีใส่ ทหารหรือว่าทหารแคนนะครับหรือว่าผู้กล้าเนาะ และเครื่องจักรนะครับเราจะเล่น2อันนะครับคือเครื่องยิงลูกไฟและโรงถ่านนะครับเครื่องยิงลูกไฟจะใช้บ่อยกว่านะครับแต่ว่าต้องดูผังบ้านที่เจอนะครับว่าเขาเอาเอ็กโบกับมอต้าดักหรือเปล่านะครับถ้าดักก็จะเปลี่ยนไปใช้ โรงถ่านนั่นเอง เรามาดูผู้กล้ากันนะครับผู้กล้ามีการปรับเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่าในอัปเดตที่จะมาถึงนะครับมันจะมีการ buff nerf ครับและทางฝั่งของตอนแรกเราจะใช้รองเท้าบูทแผ่นดินไหวกับบอลน้ำแหลมนะครับบอลน้ำแหลมก็โดน nerf นะครับแล้วก็รองเท้าบูทโดน nerf แต่รองเท้าบูทนะครับมันยังเปิดกำแพงได้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าความเสียหายมันจะลดลงแก้วก็เลยคิดว่ามันยังใช้ได้นะครับก็เลยเอาไปกับถุงมือยักษ์อันที่เราไม่ได้ใช้มานานนะครับก็กลับมาใช้อีกครั้งยังไงชมลองไปปรับเปลี่ยนดูนะครับว่ามันเข้ากับอุปกรณ์ไหนมากที่สุดเลย แล้วก็ควีนครับเรายังคงใช้เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นหุ่นเชิดผู้เยียวยากระจกวิเศษ แล้วก็ปูเราจะใช้อัญมณีคุ้มข้างและลูกไฟนะครับลูกไฟในเลเวล 18 ถึงเลเวล 24 นะครับถูก nerf และรัศมีที่ยิงไปนะครับมันจะยิงได้วงแคบลงครับไม่กว้างเท่าเลเวลสูงๆครับเหมือนเลเวล 27 นะครับแล้ว 27 จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ เจนะครับเราจะเอาไปกับ หุ่นเชิดของขี่หมูป่าและรองเท้าบูทไฟฟ้านะครับเฮ้ยแก้วไหนบอกว่าจะไม่เล่นรองเท้าบูทไฟฟ้าแล้วนะครับแก้วแค่เอาไปนะครับเพื่อที่จะกำจัดโครงกระดูกนั่นเอง เพราะว่าเราจะเอาเจ๊ไปโซโล่เดียวนะครับทำให้ถ้ามีรองเท้าบูทไฟฟ้านะครับจะดีมากๆเลย ไม่จำเป็นต้องเป็นเลเวลสูงนะครับเป็นเลเวลไม่สูงมากก็ใช้ได้นะครับหรือถ้าผู้ชมไม่อยากใช้รองเท้าบูทไฟฟ้าแล้วนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปใช้ขวดน้ำยาเร่งรีบได้เหมือนกัน แต่เวลาที่เจ๊เข้าไปแล้วเจอโครงกระดูกครับมันจะเสียเวลามากๆเลยนะครับทำให้เราอาจจะโจมตีได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับก็เลยคิดว่ารองเท้าบูท ไฟฟ้าก็น่าจะพอใช้ได้นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่กลับมาใช้อีกครั้ง โอเค และนี่ก็เป็นอันดี เวลาดีเลยนะครับที่เราเพิ่งจบซีซั่นไปนะครับแก้วก็ยูลีกเลเจนด์ถ้วย 5,000 พอดีเลยนะครับวันนี้เป็นวันรีซีซั่นนะครับเดี๋ยวเราไปตีกัน อาจจะเจอบ้านที่ไม่โหดเท่าไหร่นะครับยังไงก็ไปลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร มาถึงนะครับเราเจอโอ้โหผมจะบอกว่าไม่โหดนะครับเราเจอบ้านที่โหดมากเลยนะครับก็จะเป็นบ้านหลังนี้เลย แก้วมองว่าแก้วจะเข้าไปนะครับแก้วจะเข้าไปที่ไหนดีแก้วอยากจะเข้าไปที่บ้านนะครับซึ่ง เรายิงลูกไฟไปได้ไหม เรายิงลูกไฟไปได้นะครับแต่แก้วไม่แน่ใจนะครับว่ามันมีกับดักหรือเปล่า กลัวว่าจะมีกับดักนะครับแล้วก็เราจะดูว่าเราใช้ เครื่องไฟได้ไหมแก้วมองว่าเครื่องไฟนะครับเราใช้ไม่ได้นะครับฉะนั้นเราเปลี่ยนเป็นโรงทานแล้วเราใช้ปูไปนะครับเราจะเข้าไป แก้วปล่อยปูลงไปนะครับแล้วก็ใช้ น้ำยาล่องหนลงไปนะครับแบบนี้ยิงลูกไฟ แผ่นดินไหวลงไปนะครับแล้วปล่อย บอลลูนนางฟ้าลงไปนะครับเราใช้ ซูเปอร์แมนลงไปด้านบนนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ King Queen เข้าไปนะครับปล่อยปุ๊กปิ๊กลงไป เราใช้บอลลูนลงไปนะครับใช้แก้วปล่อยลงฐานลงไปด้านบนเลยนะครับเพื่อที่จะดักทาง แล้วก็ฐานจะเข้าไปนะครับเราปล่อยยาพิษไปที่ฐานแคน เราใช้น้ำยาบ้าลงไปนะครับ1ขวดเลย เราสามารถแช่ไปได้นะครับซึ่งแก้วมองว่าแก้วจะแช่ไปที่อะไรดีแก้วยังไม่แช่ละกันนะครับปล่อยดูอิดลงไป แล้วก็จะใช้น้ำยาบ้าลงไปได้นะครับเดี๋ยวแก้วใช้กระโดดลงไปด้านล่าง แบบนี้เลยครับแล้วก็เจ๊แก้วปล่อยลงไปโจมตีกับบ้านแก้วใช้แช่ไปที่บ้านเลย แล้วก็เราจะเข้าไปนะครับเจ๊จะเข้าไปโซโล่เดียวนะครับจึงเป็นเหตุผลว่ารองเท้าบูทไฟฟ้านะครับแม้จะโดน nerf แต่เหตุผลที่เราใช้นะครับเราต้องการใช้ให้มันไปโซโล่เดียวนะครับก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคเลยนะ และคิงจะไปด้านซ้ายนะครับเราใช้อายาบ้าลงไปนะครับเราปล่อยขวาน แล้วก็ปล่อย โอเคตรงนี้จะล่องหนนะครับเราใช้ น้ำยาบ้าลงไปนะครับและคิงก็ใช้ถุงมือยักษ์นั่นเองตัวก็ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย เราใช้น้ำยาของกระดูกครับลงไปด้านล่าง แล้วก็ใช้มังกรน้อยนะครับลงไปด้านขวาเพื่อที่จะตัดทางครับเราใช้มินเนี่ยนลงไป ควีนก็จะลงมานะครับคิงก็จะลงไปคิงไม่ตายนะครับเราใช้พ่อมด แล้วก็ระเบิดครับปล่อยลงไป บ้านเขาออกแบบมาเพื่อเป็นกำแพงเปิดนะครับทำให้ใช้ระเบิดยากนะครับแต่ว่าเราจะเล่นซุปเปอร์แม่มดได้ดีเลยนะครับมันจะเดินทะลุหมดเลยนะโดนด้านในพังลงไปนะครับมันก็จะเดินอ้อมไปได้หมดเลยนี่ก็อาจจะเป็นข้อเสียของการจัดบ้านแบบ กำแพงเปิดนะครับเพราะถ้าเราใช้สูตรที่สแมัชนะครับมันก็จะไหลไปได้หมดเลย แก้วใช้เนื้อรักกังหัวลงไปนะครับเขาดักเธอดูไว้ด้านนอกนะครับไม่แน่ใจว่าดักอะไรนะครับเผื่อว่า ดักปูอย่างนี้เหรอก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเราโจมตีได้นะครับก็จะประมาณนี้เลย กับสูตรซูเปอร์แม่มดนั่นเองเดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับว่าแก้วจะยังคงเก็บ3ดาวได้หรือไม่ มาชมตอนที่2ต่อนะครับดูเหมือนว่าบ้านจะมีรูแหว่งเนาะเพราะว่ารีซีซั่นนะครับเราอาจจะเจอบ้านที่อ่อนกว่าหรือสูงกว่าได้นะครับฉะนั้นแก้วจากโซนที่จะยิงลูกไฟไปนะครับก็ ลูกไฟนะครับแก้วดูภาษาแคนก่อนนะครับว่ามีถังแคนไหม มีนะฉะนั้นเราจะยิงลูกไฟไปนะครับแก้วคิดว่า ตรงนี้นะครับที่เสาละวานะครับค่อนข้างคุ้มเลย ฉะนั้นเราจะเข้าไปกันนะครับโดยแก้วจะปล่อยปูลงไปด้านล่าง นางฟ้าลงไปนะครับแล้วก็ เราใช้น้ำยาล่องหนลงไปได้นะครับเดี๋ยวแก้วจะ ปล่อยล่องหนลงไปนะครับทางฝั่งด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวานะครับลงไป เอารอแป๊บนึงเนาะ ก็รอปูไปก่อนนะครับอาจจะใช้เวลานิดนึง โอเค เราไปต่อนะครับเราขอป้อมปืนใหญ่ก่อนละกัน เพื่อที่จะเอาชัวร์นะครับเราได้ป้อมปืนใหญ่ เราใช้น้ำยาล่องหนลงไปนะครับแล้วก็ ยิงลูกไฟ แผ่นดินไหวลงไปนะครับแบบนี้เลย ก็จะกำจัดได้นะครับเราใช้ ซูเปอร์แม่มดลงไปด้านซ้าย แล้วก็ลงฐานลงไปด้านซ้ายนะครับปล่อยคิง ควีนลงไป ปล่อยปุ๊กปิ๊ก แล้วก็ใช้บอลลูนลงไปนะครับแบบนี้เลย เราใช้ระเบิดเพื่อเปิดกำแพง ก็จะเข้าไปด้านในกัน เราใช้ดูอิดลงไปแต่แค่ออกมานะครับเป็นมังกร2ตัวนะครับไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะ เราไปต่อได้นะครับเราใช้กระโดดนะครับลงไปด้านใน เพื่อให้ทางเข้าไปด้านในนะครับเราใช้ยาแช่นะครับลงไปที่ถังแคน แล้วก็ใช้น้ำยาบ้าลงไปได้นะครับตอนนี้ทางฝั่งของ โครงกระดูกยักษ์นะครับจะเข้าไปเป็นตัวแทง แก้วใช้น้ำยาบ้าลงไปให้กับนางฟ้าเพื่อเยียวยาได้แรงขึ้น แล้วก็เราสามารถใช้น้ำยาล่องหนลงไปได้ แต่แก้วคิดว่าเราจะยังไม่ปล่อยลงไป โอเคแก้วใช้ล่องหนลงไปนะครับแบบนี้เลย และแก้วปล่อยเจนะครับลงไปด้านล่าง เข้าไปด้านบน เราใช้น้ำยาบ้านครับลงไป และคิงก็เดินออกด้านนอกนะครับถือว่าเป็นการตัดทางไปในตัวโจมตีด้านนอกไปในตัวนะครับ ก็เราจะเข้าไปนะครับเจจะเข้าไปที่คิง และควีนเราก็สามารถที่จะใช้ท่าไม้ตายได้นะครับเพื่อที่จะเสกนางฟ้าออกมาแก้วใช้ขวานไปด้านขวามันก็น้อยลงไปเก็บเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปล่อย เนื้อละข้าหัวลงไปนะครับแบบนี้เลยเนื้อละข้าหัวออกมามักไม่ค่อยได้ใช้นะครับแก้วเนี่ยเป็นแบบนี้ตลอดเลย ก็คือบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่ยังไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับทำให้เราสามารถที่จะเก็บ3ดาวได้ง่ายเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลย มาชมมาที่สั่งมาต่อนะครับเราเจอบ้าน16เนาะเดี๋ยวแก้วจะตีชมกันนะครับก็ต้นซีซั่นนะครับบ้านเล็กๆที่ไม่ใช่บ้าน17ก็จะขึ้นด้วยกันนะครับเดี๋ยวแก้วชมกันนะครับว่าถ้าเราเจอบ้านต่ำกว่านะครับมันจะโหดขนาดไหนก็หาโซนเลยนะครับว่าเราจะยิงโซนไหนด้านล่างนะครับมีปราสาทแคนนะครับไม่มีถังแคนด้วย แก้วราเสียดายเลยนะครับที่เราไม่กดเจอบ้านตันเนาะ เอาเป็นว่าแก้วจะยิงไปนะครับแก้วไปด้านซ้าย ก็ปล่อยปูลงไปนะครับใช้นางฟ้าลงไป แล้วก็เราจะยิงลูกไฟไปนะครับแบบนี้เลย แผ่นดินไหวลงไป1ขวดเลยนะครับเพื่อที่จะกำจัดอาวุธตรงนี้ แล้วก็เราใช้ ซูเปอร์แม่มดลงไปด้านบนนะครับปล่อย King Queen ลงฐานลงไปด้านขวานะครับแล้วก็จะใช้บอลลูนครับลงไป เราใช้ระเบิดไปกำแพง ใช้กระโดดครับลงไปด้านใน ปล่อยปุ๊กปิ๊กดูอิดลงไปนะครับแล้วก็จะใช้แมวบ้าลงไป แบบนี้เลยนะครับเราจะเข้าไปด้านในกัน ใช้แมวคุ้มกระดูกครับลงไปที่เสาระวาเส้นเดียว แล้วก็เราจะเข้าไปนะครับเราใช้เจ ลงไปบริเวณด้านขวานะครับเพราะว่าด้านขวาไม่มีใครตัดทางให้เนาะ แล้วก็ใช้ขวานลงไป ตอนนี้เราจะเข้าไปกันครับเราใช้กระโดดลงไปเนี่ยไม่มีใครไปเลยนะครับโหยไหวไหมแก้ว เราใช้แช่ครับไปที่เสาลาวาก่อนเลย แก้วล่องหนไปที่ปูก่อนนะครับปูจะตายลงไป ปูก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็โจมตีเสียเข้าไปด้านในนะครับเราใช้แผ่นดินไหวลงไป แล้วก็ใช้น้ำยาล่องหนลงไปนะครับให้กับเจเลย แล้วก็เราใช้ยาบ้าลงไปนะครับเราใช้ น้ำยาล่องหนลงไปนะครับแล้วก็เราจะไปต่อนะครับบ้านนี้เป็นบ้านไม่โหดนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าขึ้นมา legend ได้ไง อาจจะเพราะว่าอยากขึ้นมาลองดูเนาะ ว่ามาเจอ legend แล้วจะเป็นอย่างไรนะครับก็ต้องโดนตบไปนะ แกใช้ระเบิดลงไป และใช้ minion ลงไปนะครับแบบนี้เลย ปล่อย แล้วข้าหัวลงไปนะครับแล้วก็จะเก็บสามดาวได้นั่นเอง เดี๋ยวไปดูตาต่อไปกันนะครับว่าแก้วจะเจอบ้านที่เป็นบ้านตันไหมอันนี้ก็ถือว่าคั่นเวลาไปนะครับกับการได้รังแกเด็กเนาะ ก็เก็บสามดาวได้อย่างสบายใจเลย มาเจอบ้านนี้นะครับก็จะเป็นบ้าน 16 ที่บ้าน 17 นะครับที่ กำลังน่าจะรวมอาวุธอยู่นะครับทำให้เราน่าจะโจมตีได้ไม่ยากนะครับแก้วก็จะตีเป็นแนวทางนะครับเพราะว่าเราเพิ่งอยู่ต้นซีซั่นเนาะเราดูภาษาแคนนะครับมีฐานแคนนะครับฉะนั้นแก้วมองว่าเราใช้การยิงลูกไฟไปนะครับก็จะดีเลยนะครับดีเลย เดี๋ยวแก้วจะปล่อย น้ำยาล่องหนลงไปนะครับโอเค แก้วใช้ปู นางฟ้าลงไปนะครับแล้วก็จะ ล่องหนลงไปนะครับแบบนี้ แล้วก็ยิงลูกไฟไป แผ่นดินไหวนะครับลงไป เราใช้แช่นะครับไปที่เจ้าชายก่อนเลย แล้วเราปล่อยซูเปอร์แม่มดลงไปด้านขวา ปุ๊กปิ๊ก ลงถ่ายไปด้านขวานะครับปล่อย King Queen บอลลูน โอเคเราจะเข้าไปนะครับเราจะใช้ระเบิดไปกำแพง แล้วก็ใช้ ดูอิดแล้วก็ใช้ยาบ้าลงไป กระโดดเข้าไปนะครับเราใช้ยาบ้าลงไปได้เพิ่มนะครับเดี๋ยวเราปล่อยเจ ลงไปด้านซ้ายนะครับเข้าไปด้านใน เราใช้แมวโครงกระดูกลงไปด้านซ้ายนะครับเพื่อที่จะถ่วงเวลา แล้วก็คิงจะทำไม่ตายเลยนะครับเพื่อที่จะเปิดกำแพงนะครับเราใช้ยาบ้าลงไปให้กับคิง คิงก็จะเข้าไปนะครับเจอกับถุงมือยักษ์นะครับก็จะค่อนข้างดีเลยนะ เมื่อก่อนในแก้วค่อนข้างที่จะไม่ชอบถุงมือยักษ์เลยนะครับหลังจากที่โดน nerf ไปนะครับมันไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าทุกอย่างก็โดน nerf นะครับทำให้ถุงมือยักษ์เนี่ยดูดีเลยทีเดียว ก็เรียบร้อยนะครับเราสามารถที่จะโจมตีบ้านนี้ได้นะครับก็ต้นซีซั่นนะครับมันไม่ได้มีบ้านที่เป็นบ้านตันๆให้เราตีนะเราก็จะชิวๆนะครับก็จะเก็บ3ดาวได้อย่างสบายใจเลย ไว้เดี๋ยวแก้วจะรอให้แก้วดันถ้วยสูงขึ้นนะครับแล้วก็เจอบ้านสูงขึ้นแก้วจะลองเอาสูตรนี้มาตีใหม่นะครับเผื่อว่ามันจะยากขึ้นนั่นเองและดูว่าแก้วจะได้3ดาวหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันยังวัดอะไรได้ไม่มากนะครับเพราะเราถ้วยไม่สุถ้วยเพิ่งเริ่มต้นเนาะทำให้บางทีเราก็เจอบ้านต่ำกว่าบ้างเราเจอบ้านที่เพิ่งขึ้นบ้าน17แล้วก็รวมอาวุธอยู่ก็มีเหมือนกันและนี่ก็เป็นสูตรที่แก้วนำฝากกันนะครับคือสูตรซูเปอร์แม่มดที่แก้วคิดว่าน่าเล่นมากๆเลยนะครับและแก้วคิดว่ามันจะกลับมาฮิตอีกครั้งนะครับหลังจากที่ห่างหายไปนะครับยังไงคุณผู้ชมก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับว่ามีสูตรเด็ดๆอะไรที่น่าสนใจนะครับระหว่างที่ เรารอทางฝั่งของเกมอัปเดตนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกแก้วได้เลยนะ